สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโปรของการดูดวง เย้ โอ้โห เดือนสิงหาเพิ่งผ่านพ้นไปนะคะ ก็เข้าสู่เดือนเก้าเดือนกันยาแล้วนะคะ อีกไม่กี่เพลาเราก็จะสิ้นปีแล้วเนาะ อยากทำอะไรต้องรีบๆทำนะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่งเนาะ เพราะว่าอีกไม่อึดใจเราก็จะเปลี่ยนพศเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวาบดูดวงกับอาจารย์ซันคเนชาพลานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ปุ่มตรงนี้นะจ๊ะ เอาให้หมดนะคะพี่ๆขา หัวใจบันทึกคลิปกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะจ๊ะ รวมถึงนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ คเนชาพันล้านนะคะ สายมูนะคะนี่ค่ะ ว้าว ตามหน้าตรงนี้เลยนะคะ ติดตาม follow กันด้วยนะ มาค่ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ตั้งจิตเพ่งไพ่มาที่มืออาจารย์ จากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดเป็นตัว เล่าเรื่องนะคะ ใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบเป็นตัวเล่าเรื่องว่าเดือนกันยาดวงของคุณจะเฮงดังปังรวยแบบไหนนะคะ เพราะแต่ละวันเนี่ยก็มีไพ่แบบเดินทางค่อนข้างขึ้นสูง อาจารย์ไม่ได้อวยนะคะ แต่มองแล้วน่าจะเศรษฐกิจดีในระดับหนึ่ง เขาเรียกว่ามีการตื่นตัวในการเรื่องของเศรษฐกิจและเรื่องปากท้องกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวดูเนาะว่าสุดท้ายวันอังคาร เอ้ยขอโทษ สุดท้ายวันอาทิตย์จะได้สิ่งดีๆหรือเปล่าเนาะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงประจำเดือนกันยา ดวงประจำเดือนกันยาได้แก่โป๊ะ ว้าว สี่ถ้วยนะคะ The Sun King's World แปดเหรียญ ว้าว สุดท้ายปุ๊บ โอ้ห้าดาบ รู้ไหมคุณ สัปดาห์นี้ถ้าใครได้ไปเปิดไพ่หรือว่าได้มาดูอะไรแต่ละจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และจบวันอาทิตย์ ไพ่ห้าดาบขึ้นเยอะมาก พุธ พุธพฤหัสศุกร์ อาทิตย์ สี่วันในสัปดาห์นี้ สี่วันในสัปดาห์ของนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่า เดือนกันยา เป็นเดือนของการที่อย่าไปสน อย่าไปแคร์ อย่าเอาเรื่องคนอื่นมาใส่ใจให้มาก เพราะว่าไม่ฉะนั้นคุณจะเกิดความเครียดและความกังวลค่อนข้างสูง เนื่องจากนะคะ เนื่องจากคะแนนเต็มสิบนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ คะแนนเต็มสิบ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ คุณเอาไป คุณเอาไป ป๊อป อาจารย์ให้เจ็ดคะแนนเหมือนพฤหัสเลย The Sun เกิดขึ้น อาจารย์บวกให้หนึ่งเลย ทันทีทันใด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คนเกิดวันอาทิตย์ อาจารย์สองเรื่อง ฝากแค่สองเรื่อง เรื่องแรกนะคะ ใจต้องโคตรเย็น เพราะคนเกิดวันอาทิตย์คุณได้ไพ่สี่ถ้วย ไพ่สี่ถ้วยคือไพ่ของการที่ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆเยือกเย็น ค่อยๆคิด ค่อยๆวิเคราะห์ ค่อยๆไต่และตอง อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งตัดสินใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะ เพราะการตัดสินใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เรื่องที่สองจะฝากคือเรื่องบริวารนำแต่เรื่องมาให้ คนรอบๆข้างจะนำเรื่องปวดหัวมาให้ บางทีท่านตัดสินใจเร็วเกินไป และท่านว่างเร็วเกินไป มาเลยทำให้ท่านมีเรื่องปวดหัวไก่กองไปหมด และอาจารย์เคยพูดสม่ำเสมอสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ว่าแปดเหรียญ ตอนนี้คุณยังมีช่องทาง subject ในการหาเงินหาเงินไปเถอะ คุณยังมีกำลังที่จะทำคุณทำไปก่อน เพราะอย่างน้อยคือถ้าคุณอายุมากคุณอาจจะ early ตัวเองก่อนก็ได้นะคะ ใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะว่า ค่อยๆตัดสินใจ ถ้ามีคนดูดวงณวันนี้ได้เห็นคลิปณวันนี้เราอยากจะบอกคุณนะคะว่าชะลอการตัดสินใจก่อน เช่นอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะลาออก อยากจะหยุดเรื่องการทำงาน อยากจะซื้อรถซื้อบ้าน ชะลอไปก่อน แต่ถามว่าสุดท้ายโทโทคุณได้ทำในจิตที่คุณปรารถนาไหม คุณได้ทำในจิตที่คุณปรารถนาแน่นอน ฟันตรงล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณมาติดไพ่คิงถือดาบ มันมีอยู่ในใจแล้วว่าเราจะต้องทำตรงไหนเวลาไหน แต่ขอเวลาให้มันหมดเหมาะสมกับสิ่งที่คุณตัดสินใจ และคุณจะได้ไพ่ The Sun คุณจะมีความสุข คุณจะ happy คุณจะ ending คุณจะแบบเดินแบบโอ้โหลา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 อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลยค่ะแม่ขา สิ่งที่เจอในการทำบุญสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับพระประจำวันเกิดให้ท่านเรียกสติ ให้ท่านได้ให้ ช่องทางแสงสว่างให้ท่านได้เห็น และท่านจะได้มีเขาเรียกว่าน้ำหนักในการชั่งใจว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาดี แต่ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์บอกตรงๆว่าลุยก่อนเรื่องงาน อย่าเพิ่งหยุดทำได้ทำทำได้ทำมุ่งได้มุ่ง เพราะว่าไพ่ท่านยังเกิด ปรากฏการณ์ที่ดีอย่างน้อย The Sun เกิดขึ้น ไม่ต้องกลัวใครอย่างน้อย The Sun ไม่ต้องกลัวใครได้เลยนะจ๊ะแม่จ๋าวันนี้พี่หมอก็ไปกันก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจอย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรนะ สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย